คู่ที่ 5 ของรายการศึกไพรอนันต์จากสนามมวยเวทีลุมพินีครับเมื่อวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม 2558 ยอดสุวิทย์ ส.สุรเดชเจอกับจักรเพชรเมืองหนองบัวในพิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์ครับ ทางด้านของเจ้าจักรเพชรเมืองหนองบัวนี่ก็จากหนองบัวลำพูครับ2ฟอร์มหลังนี่เอาชนะแสนศักดิ์สิทธิ์จ่าหมูมาแล้วก็ชนะน็อกยก 4 กู้เกียรติโนนแดงยิม ส่วนยอดสุวิทย์นี่ชนะ 1 แพ้ 1 ครับแพ้ซุปเปอร์นิวแล้วก็มาแพ้เอเลี่ยนสวีรวัน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพันตรีสุภาพบุญรอด ยอดสุวิทย์ขยับเข้าหานะครับ ก็อยู่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสสุรเดชครับ ที่จังหวัดระยองครับ ส่วนเจ้าจักรเพชรก็ไม่ต้องสืบครับหนองบัวลำพูแน่นอน เป็นมวยเวทเล็กที่แม่เป็นชุดสร้างของโปรโมเตอร์วิรัตไพรอนันต์ เก็บค่าดูค่าชมได้ 320,000 นะครับ แข้งขวาครับแม่เจอขวาของจักรเพชรขึ้นแข้งซ้ายมาก่อนครับยอดสุวิทย์ ปล่อยตัวยก3มานี่ตลาดหลักทรัพย์เสมอน้ำเงินนะครับ พยายามตีครับทางด้านของแทงเข่าซ้ายครับ ยอดสุวิทย์ กรรมการแยกออกมาครับ จับแล้วไม่ออกอาวุธครับ เดินเข้าหาครับจักรเพชรสู้ดีเหลือเกินครับค่ายมวยเมืองหนองบัวนี่แม่ครูไก่นี่ทำมวยดีครับแข้งซ้ายเจอกับปั้นขวา รัดตีเข่าขวาครับจักรเพชร พอในนี่อาศัยความแข็งแรงครับ เด็กมีความทะเยอทะยานเด็กมีความมั่นใจเด็กมีความตั้งใจครับ เพราะฉะนั้นน้องๆนักมวยที่ชกมวยแล้วก็ต้องมีเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าชกให้เสร็จไปไฟหนึ่งนะครับ แทงเข่าซ้ายครับจักรเพชรยอดสวิตตีเข่าขวาครับเจอเข่าซ้ายของจักรเพชร โอ้ยตีขวาครับแบบไปเกี่ยวเชือกหน่อยครับ กรรมการดึงออกมากลางเวที แข้งขวาคืนด้วยแข้งขวาครับ ซ้ายหลุดครับเจอขวาของจักรเพชร เดินครับจักรเพชรเจอแข้งขวาของยอดสุวิทย์ เสียบเข่าขวามาครับขวางดันแทงขวา เสียบขวาโต้ครับเจอซ้ายคืน ดวลเข่ากันแล้วครับตอนนี้กรรมการแยกออกมา ขยับเข้าหาครับแข้งซ้ายเจอกับปั้น 1-2 ครับแม่นี่ครับมีลูกติดตามดีครับจักรเพชรเมืองหนองบัวครับ พอทำได้แล้วก็โอ้ยตีเข่าขวาครับ พลิกมาตีขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหงามหยดติ๋งครับ ผลัดกันได้ผลัดกันเสียนะครับอ้าวตีคืนบ้างครับยอดสุวิทย์ อ้าวตีมาตีคืนบ้างครับนี่แหละครับถึงได้บอกว่าเป็นมวย รายการเล็กๆแต่ว่ามากด้วยคุณภาพครับใครที่ชอบการได้เสียนี่ต้องถูกใจครับ แข้งขวาครับยอดสวิตเจอขวาเอาคืนด้วยขวา ไม่มีใครเรียกว่าเหลื่อมล้ำกว่ากันมากมายเลยนะครับเอาแข้งขวาไปครับยอดสุวิทย์จักรเพชรแข้งขวาเจอซ้ายของซ้ายแล้วก็ขวากำปั้นมาเสียบเข่าขวาครับโอ้โห มาโชว์มาฉายเอาในช่วงปลายยกครับ โอ้ก่อนหน้านั้นดูเสียเปรียบไปแล้วนะครับยอดสุวิทย์ส.สุรเดชครับพอมาเร่งก็ทำได้ดีครับ นี่แหละครับบรรดาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับตามเชียร์ลูกฉุดมือหลานนะครับ เชียร์ลูกเชียร์หลานเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งนี่ลูกหลานจะเอาดีทางนี้แล้วก็กลายเป็นมวยเอกมวยดังครับ แต่ว่ามาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันครับยก4ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์เลทเปิดใครต่อรองเลยนะครับ เสมอไหนเสมอกันครับคุณผู้ชมครับเหมือนเริ่มต้นกันใหม่ จักรเพชรพยายามเร่งครับ ต้นยกเป็นของยอดสุวิทย์กลางยกนี่เรียกว่าจักรเพชรเหมาแบบนี้ครับแน่ละละตีแบบนี้ครับถูกใจอีกแล้วครับ พลิกไปพลิกมาสนุกเข้มข้น แกจับเหนียวแน่นหนึบตีไม่เข้าด้วยครับทางด้านของเจ้ายอดสุวิทย์ มวยสร้างครับวันนี้ใครจะสร้างความร่ำรวยใครจะสร้างหนี้สร้างสินครับล้มลงไป ขยับเข้าหาครับ จักรเพชรเจอแข้งขวาของยอดสุวิทย์เอาแข้งขวามาเจอซ้ายของยอดสุวิทย์ กรรมการแยกออกมาครับกรรมการสุภาพบุญรอดเจอแข้งขวาครับเสียบเข่าซ้ายครับ ยอดสุวิทย์ตีขวา จักรเพชรตีเข่าขวาไปครับอัดเข้าไปครับ เจอซ้ายของยอดสุวิทย์จักรเพชรขวาครับ รัดตีขวาครับจักรเพชร เนี่ยครับเด็กๆเหล่านี้ครับชกไปนี่เหนื่อยง่ายหายไปนะครับ ชกไปยิ้มไปครับมีความสุขเนี่ยครับแข้งขวาโอ้โหได้เตะคนด้วยได้ตังค์ด้วยนี่ <laughs> สบายใจเขาละ เอาละครับมารัดคืนบ้างครับ มารัดคืนบ้างครับทางด้านของยอดสุวิทย์ จะทันการหรือเปล่า ถีบขวาไว้เกี่ยวแล้ววางขวาครับจักรเพชรเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับกรรมการแยก ไปเกี่ยวเชือกกันทั้งคู่ครับ แข้งขวา โอ้ดักแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของจักรเพชร โอ้โหแทงกันมันจริงๆครับแทงกันมันจริงๆอ้าวตี อ้าวเสียบ จังหวะใครจังหวะมันครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ก็ถือว่ายอดสุวิทย์จับได้ดีครับจับได้ดีแต่ว่าต้องตีให้เข้า จักรเพชรแกก็แหมพอแกจับเสียเปรียบนี่แกก็ยกขามาบังครับ ทำลายจังหวะในการแทงของเจ้ายอดสุวิทย์ ยอดสุวิทย์แข้งขวาครับจักรเพชรแข้งขวาครับแทงเข่าซ้ายตามพลิกมาเสียบซ้ายครับโอ้โหมันหยดติ๋งเลยครับ แต่ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีซอยอีก 2-3 ดอก แข้งซ้ายไปปลายเท้าเจอแข้งขวาคืนมาซ้ายครับ เดินก็ได้ถอยก็ดีครับทางด้านของเจ้าจักรเพชรเมืองหนองบัว ตีเข่าเสียบซ้ายมาเสียบขวาโต้ครับกระทุ้งเข่าทุ้งเข่าขวาครับ จับดีครับยอดสุวิทย์ดันเข้าเชือกแต่ว่าไม่มีจังหวะตีครับ โอ้โห สู้กันดีเหลือเกินครับเอาหมดยกที่4ครับ โอ้โหดูครับเช็คเรตติ้งหน่อยครับ ก็แฟนมวยบางตาแหละครับเพราะว่าเป็นรายการนัดเล็กๆนะครับ แต่ไม่รู้ของดีซะแล้วครับเล็กๆแบบนี้ถึงเงินนักแหละ ปล่อยตัวมาครับในยกที่5ครับยกสุดท้ายครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของจักรเพชรเมืองหนองบัวครับได้เปรียบ 5-1 ไม่เข้าอ้าวเดินซะอีกครับไม่ตัวเองได้เปรียบเดินซะอีกครับคือเธอเดินแล้วทำได้ดีกว่าว่าอย่างนั้นเอาเด้งตีเข่าขวาครับจักรเพชรเข่าซ้ายของยอดสุวิทย์ก็พยายามโต้ ประสานแข้งครับแถมขวาให้ครับ ยอดสุวิทย์ แข้งขวาครับ แข้งซ้ายคืนแม่แทงขวา อาจเข้าไป ใช้จะปอแปะปอแปะเหมือนกันครับยอดสุวิทย์ส.สุรเดช ท้ายๆปลายยก5ครับพยายามเดินครับ ตี ตีแต่ว่ากองเชียร์เงียบไปแล้ว พยายามจะอัปเปอร์คัตไม่ได้อีกแทงเข่าขวา ปีกองเชิด พยายามขวางตัดล่างมา ถ้าเกิดแทงตามละงามหยดเลยครับกระโดดเข่าลอย แต่ว่าจะไปสวยเมื่อสายหรือเปล่าครับ เกี่ยวต่อย แทงหมดยก เนี่ยครับทางด้านของเจ้าจักรเพชรเมืองหนองบัวครับน่ารักครับ คือหัวหน้าค่ายเป็นครูนะครับนั่นแหละครับครูไก่ ก็ต้องสอนให้เด็กมี สัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ครับ เก่งขนาดไหนถ้าเกิดไม่มีสัมมาคารวะ ไม่รู้ผิดรู้ถูกนี่ก็ ไม่น่าคบครับจักรเพชรเมืองหนองบัวครับเข้าป้ายครับสนุกครับ